สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ spender TC 7G นี่ครับ ก็ อัปเดต ไม่ใช่อัปเดตดิปรับแต่งกันไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ล่าสุดผมก็ลงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวซูมหน่อย ประมาณนี้นะครับ หน้าตามัน นะครับ ประมาณนี้ ครับแอป spender เดี๋ยวนะเลย Zello Big Launcher นะครับ อันนี้เป็น option นะครับ อันนี้ก็เป็นแอป ปึ๊บ นี่เข้ามาหน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้ นี่ นะครับ ก็จะมีแอปที่ของเครื่องนะครับ อยู่ นะครับ ประมาณนี้ข้างล่างก็ จะ add อะไรเพิ่มก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าทำในคอมจะสะดวกกว่านะ ฮะอันนี้คือผมทำในคอมนะครับ ผมทำในคอมผมสั่งปุ่มคำสั่งโน่นนี่นั่นจากในคอมก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยกลับมาใช้งาน ในตัวเครื่องนะครับ ก็เข้า Zello ไป อันนี้ยังไม่ได้ sign in นะครับผมนะฮะ นะครับหรือจะกด Home ปุ๊บ ก็กลับมาหน้านี้ใช่ไหมเราก็เลือกเอานะครับ สมมุติว่าเราจะใช้ Big Launcher แล้วก็นี่เข้า Big Launcher นะครับ ก็อันนี้ที่ผมเซตไว้แล้วนะครับ มี Zello มี spender นะครับ มีการเข้าไปตั้งค่าปิดเปิด Wi-Fi แต่ตรงนี้มันยังแก้ไม่ได้นะ มันยังแก้ไม่ได้ มันก็ยังเป็นหน้าจอเลอะๆแบบเนี้ย คือตัวอักษรมันจะซ้อนกันนะมันไม่สามารถขยับได้นะครับในตอนนี้ ก็ จะใช้ประมาณนี้ก่อน ก็เข้า Zello ได้ปกติ นะครับ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับการตั้งค่าของ Big Launcher ผมลงเป็นตัว 4.9 นะครับ หรือจะเข้าไป System ของเครื่อง นะครับเนี่ย ที่เวลาเราใช้ไป Force Stop นะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นก็ back กลับไปทีแล้วกลับมาใหม่ วันนี้ Zello ปุ๊บผมจะ Force Stop ปุ๊บ นะครับ ออกไป นี่ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วแต่ ว่าเราจะเลือกใช้ Launcher ตัวไหน นี่ ตอนนี้ผมก็เลือกใช้แบบนี้เนาะมัน ดู มันแปลกตาดี <laughs> เนาะ ก็เนี่ย ครับในระหว่างนี้เราก็เข้าแอปได้นะเนี่ยเราจะไปแอปไหนแล้วก็เข้าไปนะ นี่ครับ สมมติเป็น File Manager เนี่ยผมก็เข้ามานะครับ เข้าไปแล้วมันก็ไม่รู้มันไปได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ เนี่ยไปได้ละ รอมันโหลดนิดนึง นะครับ กดเมนู ไปได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้ละ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น shortcut เวลาเราเข้าไป force stop ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย นะครับเป็น shortcut ได้ เมื่อคืนผมจำได้ว่าเวลาเราเข้าตรงเมนูนี้เหมือนมันจะเข้าไปได้นะ หรือว่าผมจำสับสนก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ละ ประมาณนี้ครับก็เอามาแชร์ให้ชมกัน บ๊ายบายครับ